จากปรากฏการณ์ตำนานความรักข้ามภพระหว่างแม่หญิงกาลเกตกับพี่หมื่นในยุคของกรุงศรีอยุธยาครับมันได้สร้างกระแส fever อเจ้าไปทั่วทั้งประเทศในช่วงเวลานั้นและในตอนนี้ครับก็ได้พลิกบทบาทมาลงจอภาพยนตร์กันอย่างเป็นทางการที่พร้อมจะเล่าเรื่องราวในยุคใหม่ครับกรุงรัตนโกสินทร์ที่มันจะเกี่ยวข้องกับการข้ามภพข้ามชาติข้ามเวลากันอีกครั้งรับประกันความสนุกด้วยรายได้เปิดตัวสูงที่สุดของภาพยนตร์ไทยในรอบสามปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าจังหวะนี้ครับไม่ดูไม่ได้แล้วกับบุพเพสันนิวาสภาคที่สองที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเมทัศน์พ่อหนุ่มวัยรุ่นกลางกรุงในยุคปัจจุบันที่อยู่ครับก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอาวุธโบราณอะไรบางอย่างมันได้ส่งผลให้เขาครับจำต้องข้ามเวลาแบบที่ตัวเองนั้นไม่ทันตั้งใจมาอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมาและเมทัศน์ครับจะต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อจะพาตัวเองนั้นมาสู่ช่วงเวลาปัจจุบันได้สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดอย่างเรื่องบุพเพสันนิวาสในภาคที่สองซึ่งก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปฟังคลิปนี้กันแอดมินก็ขอแนะนำครับให้ไปชมตัวหนังเต็มมาก่อนที่โรงภาพยนตร์และดูคลิปนี้เป็นการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราได้เข้าใจตัวหนังได้มากยิ่งขึ้นเพราะแอดมินกล้าบอกตรงนี้เลยว่าท่านเพื่อนฟังคลิปนี้แล้วสนุกนั้นตัวหนังเต็มครับสนุกกว่าคลิปนี้หลายสิบเท่าตัวมุกตลกต่างๆครับแอดมินหาลั่นลงเลยก็ว่าได้อย่าลืมไปดูหนังเต็มกันให้ได้นะครับที่โรงภาพยนตร์ทุกสาขารวมสนับสนุนหนังไทยไปด้วยกันครับดันเรื่องนี้ไปถึง หนึ่งพัน ล้านบาทให้ได้เอาล่ะครับสำหรับใครที่ดูหนังเต็มกันมาพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยเราไปฟังสรุปในเรื่องของเรื่องนี้กันดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ชายหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าเมทัศน์เด็กหนุ่มชาวกรุงเทพธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวเป็นบ้านเก่าๆหลังหนึ่งครับพร้อมกับสมบัติเก่าๆเต็มบ้านแน่นอนว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนการใช้ชีวิตท่ามกลางเมืองหลวงแบบนี้เราคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือเรื่องของเงินจริงๆครับใช่แล้วเมทัศน์ก็ต้องการเงินเช่นกันปืนเก่าๆกระบอกหนึ่งในกล่องที่อยู่ในบ้านคือสิ่งที่เขาจะขายมันเป็นชิ้นแรกเลยประเด็นเลยก็คือพ่อค้าของเก่าจะให้มูลค่ามันสูงถึง หกแสนห้าหมื่น บาทครับซึ่งเมทัศน์เอาจริงๆอยากขายมันแบบสุดๆแต่ก่อนอื่นเมทัศน์ก็คิดว่าควรจะไปขออนุญาตแม่ที่ตายแล้วก่อนละกันที่หน้าหลุมศพของแกครับซึ่งผลก็ปรากฏว่ากลางวันของวันนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาขึ้นมาตามมาด้วยปืนของเมทัศน์นั้นก็เกิดอาการเรืองแสงสีทองขึ้นมาอย่างปริศนามันก็เลยทำให้เขาครับไม่สามารถควบคุมปืนนั้นได้อีกต่อไปกระสุนปืนที่ถูกยิงออกมาทั้งๆที่ปืนกระบอกนั้นไม่เคยมีลูกพร้อมกับร่างกายของเมทัศน์ที่ถูกดูดกลืนเข้าประตูมิติเริ่มต้นการข้ามเวลาครับมาอยู่ในปีพุทธศักราช ส องพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด กันอย่างเป็นทางการในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นกับคำถามที่เกิดขึ้นมาร้อยแปดครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเมทัศน์ได้อย่างไรก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเกสรนางเอกของเรากันบ้างครับในตอนนี้กำลังเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับนายฝรั่งโดยการอ่านจดหมายเหตุต่างๆครับของต่างประเทศซึ่งนายฝรั่งก็ได้เอาสมุดบันทึกบางอย่างที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาส่งให้เกสรนั้นได้อ่านมันมันเป็นภาษาไทยครับที่ใช้คำศัพท์แปลกประหลาดมากมายซึ่งเมื่อนางเอกได้อ่านมันเนี่ยเราคนดูก็รู้เลยว่าสมุดเล่มนี้นั้นต้องเป็นของคุณหญิงการะเกดไม่มีผิดแน่ๆนางเอกในบุพเพสันนิวาสในภาคที่แล้วที่เขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอครับแล้วก็เรื่องราวของอนาคตให้กับคนรุ่นหลังได้อ่านซึ่งภาษาที่แม่การะเกดเขียนไปมันออกจะวัยรุ่นนิดนึงเช่นคำว่าสุดปังเป๊ะเวอร์โคตรเท่อะไรแบบนี้บอกได้เลยว่าเกสรนั้นอ่านไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของขุนภพพระเอกของเรากันบ้างที่เขาเพิ่งจะตื่นนอนจากฝันครับที่เป็นฝันที่เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาคือแม่หญิงการะเกดนั่นเองคือพระเอกเนี่ยมักจะฝันแบบนี้ครับมานานสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเช่นกันทำไมเขาถึงฝันแบบนี้อยู่ตลอดเลยซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีของขุนภพเป็นอย่างมากที่ท่านแม่ครับจะพาตัวเขาไปพบกับคู่มั่นครับที่มั่นหมายกันมานานหลายปีแล้วระหว่างพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายมันก็เลยทำให้ขุนภพนั้นไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่เพราะว่าเขายังไม่เคยเห็นหน้านางผู้นั้นมาก่อนเลยแต่นี่จะให้แต่งกันแล้วมันคือการคุมถุงชนชัดๆแต่สุดท้ายครับขุนภพก็ขัดใจแม่ไม่ได้เดินทางไปที่บ้านคู่มั่นอยู่ดีซึ่งพอพระเอกได้มาถึงเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าสิครับประกาศโพ่งต่อหน้าทุกคนเลยว่าฉันขอยกเลิกงานมั่นของฉันอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าฉันนั้นมีนางในฝันอยู่แล้วมันก็เลยทำให้พ่อแม่ของแต่ละฝ่ายต่างเตือนพระเอกว่าการยกเลิกงานมั่นในครั้งนี้ครับมันอาจจะส่งผลให้ดวงของทั้งคู่นั้นถึงฆาตได้ตามคำทำนายถ้าอยากตายนักก็จักถอนมันไปเลยแน่นอนครับว่าหลังจากที่พระเอกทำตามแผนการตัวเองได้สำเร็จแล้วเนี่ยก็มาดูละครเวทีอย่างสบายใจแต่เขาก็ต้องมาเจอเข้ากับอีสองเจ๊ปากมากครับที่คุยเจ้าแจ๊เสียงดังรบกวนเขาจริงระหว่างที่พระเอกนั้นกำลังดูละครเวทีอย่างหนุกๆเล่นเอาเขาไม่สบอารมณ์เลยครับเลยด่าสวนกลับเจ๊สองคนไปว่าไร้ซึ่งมารยาทและเมื่ออีเจ๊ได้ยินแบบนั้นก็เลยหันขวับกลับมาพระเอกนี่ถึงกับถอนคำพูดไม่ทันเลยครับเพราะว่านางนั้นหน้าตาเหมือนกับนางในฝันของเขาไม่มีผิดและยิ่งช็อกไปกว่านั้นครับเมื่อเขาได้ถามไถ่นางไปมาก็ได้พบว่านางคนนี้นั้นมีชื่อว่าเกสรอดีตว่าที่คู่มั่นของเขาที่เพิ่งจะประกาศยกเลิกงานมั่นไปเมื่อตะกี้นี้เกสรได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสะใจสิครับสมน้ำหน้าเจอกันเมื่อชาติต้องการนะพ่อหนุ่มซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้เอาเรื่องนี้มาให้กับอาสุนทรภู่ครับหาของวิเศษให้ตนหน่อยแบบที่ใช้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขการกระทำของตัวเองในอดีตได้นะแต่ผู้ก็ตอบกลับไปว่าไม่มีของแบบนั้นหรอกครับกูเป็นนักกวีนะเว้ยไม่ใช่โดเรมอนมีแต่คัมภีร์กฤษณกาลีเองจะเอาหรือเปล่าล่ะไอ้ขุนภพเอ้ยถ้าเองอยากจะแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดพลาดลงไป ก็ใช้สิ่งนี้ในการแก้ไขสิวะว่าแล้วครับอาผู้ชี้นิ้วไปที่หน้าอกข้างซ้ายคุณภพก็เลยเกิดความสงสัยว่าใช้หัวนมหรอครับไอ้บ้าหัวใจเว้ยในวันต่อมาพระเอกก็ออกปฏิบัติการในทันทีสิครับตามงอแม่เกสรแบบไม่พักโดยเขาก็หวังลึกๆว่าเธอจะให้อภัยเขาครับในข้อหาที่ยกเลิกงานมั่นในครั้งนี้ซึ่งพระเอกก็พยายามบอกนะครับว่าถ้าฉันรู้ว่าเป็นอเจ้าตั้งแต่แรกฉันคงไม่ทำแบบนี้ทว่าเกสรนั้นกลับไม่สนใจรอชาติหน้าแล้วกันนะท่านขุนก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานเรือกลจากทางฝรั่งก็เดินทางมาถึงที่ใจกลางกรุงเป็นที่เรียบร้อยละเป็นลำขนาดใหญ่ครับบอกเลยว่ามันงดงามตระการตามากๆถูกใจแม่เกสรแบบสุดๆซึ่งในขณะที่เธอกำลังทอดพระเนตรดูเรืออยู่นั้นไอ้ท่านขุนก็ไม่วายเข้ามาตามจีบนางเอกแบบไม่พักจนท่านขุนนี่ถึงกับทำตัวเองครับพลัดตกน้ำไปเป็นอะไรที่น่าอายแบบสุดๆส่วนแม่เกสรก็ล้มหงายตึงหน้าขมำครับเคียงคู่ไปกับชายหนุ่มรูปงามนายหนึ่งที่มีชื่อว่าเมทัศน์พ่อหนุ่มเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเองแน่นอนสิครับว่าหลังจากเขาได้ทำความรู้จักกับแม่เกสรอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยคุณภพครับก็โกรธจัดเป็นอย่างมากไอ้หน้าหล่อเอ็งเป็นใครมาจากไหนกันวะเนี่ยยายจึงมายุ่งกับอเจ้าของฉันได้เมทัศน์ที่เห็นแบบนั้นครับถึงกับอุทานออกมาเลยว่าโคตรเท่ใจพี่แม่งได้ว่ะเกสรได้ยินแบบนั้นก็เอะใจสิครับคำพูดภาษาไทยแปลกๆพวกนั้นเหมือนกับที่เธอเคยอ่านเจอในสมุดบันทึกของแม่การะเกดไม่มีผิดซึ่งคุณภพในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ค้นข้าวของตามตัวของเมทัศน์จนได้เจอเข้ากับข้าวของแปลกๆมากมายไม่ว่าจะเป็นปืนโบราณกระบอกหนึ่งครับหน้าตาประหลาดแว่นตากันแดดสีดำครับและสิ่งที่เรียกว่ามือถือซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณภพก็เข้าใจว่ามันคืออาวุธมันใช้ขว้างใช้ปาใช่หรือไม่แต่เจ้าเมทัศน์ครับก็เลยอธิบายให้กับพระเอกได้ฟังว่าเจ้าสิ่งนี้นั้นมันคือมือถือเฟ้ยใช้ในการโทรสื่อสารระหว่างกันและกันและเล่นโลกอินเทอร์เน็ตแบบ Facebook YouTube อะไรแบบนี้ท่านขุนพอจะรู้จักอะเปล่าซึ่งพระเอกก็ทำหน้างงใหญ่เลยสิครับเมทัศน์ก็เลยช่วยขยายความให้กับพระเอกได้ฟังว่ามือถือแบบนี้มันเอาไว้ดู YouTube ซึ่ง YouTube ก็คือแอปแอปหนึ่งที่โด่งดังมากๆในโลกของผมสามารถฟังเพลงดูคอนเทนต์ดูหนังต่างๆได้ถ้าเป็นยุคผมเนี่ยมันจะชอบมีโฆษณามาคั่นแต่ท่านขุนไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับถ้าท่านขุนไม่อยากเจอโฆษณาปรึกษาผมได้เพราะผมมี YouTube Premium ราคาถูกครับเพียงแค่หกสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองท่านทีนี้ถ้าท่านขุนได้มีโอกาสข้ามเวลามาช่วงเวลาของกระผมแล้วล่ะก็อย่าลืมมาสมัครกันด้วยล่ะจะได้ไม่ต้องมีโฆษณามาขัดใจระหว่างดูหนังฟังเพลงอีกต่อไปคลิกลิงก์สมัครได้ที่ใต้คอมเมนต์ครับหรือว่าแอดมาที่ Line แอด MORBLE ก็ได้ที่มุมจอด้านบนขวาเลยครับพอจะเข้าใจเปล่าท่านขุนพระเอกก็เลยตอบกลับไปว่าถ้าฉันฟังเมทัศน์ไม่ออกเลยแม่หญิงเกสรเพราะฉะนั้นแล้วฉันจะเอาตัวมันไปขังไว้ก่อนแล้วกันในข้อหาที่มีปืนอยู่ในการครอบครองซึ่งเมทัศน์ก็พยายามจะบอกครับว่าปืนกระบอกนี้ได้รับราชทานมาจากนายห้างหันแตร แต่ไม่ว่ายังไงครับพระเอกก็จับเขาขังอยู่ดีบอกเลยว่าในช็อตนี้แม่เกสรครับไม่เห็นด้วยกับการกระทำของขุนภพสักเท่าไหร่เพราะเธอนั้นเชื่อคำพูดของเมทัศน์ครับก็เลยตั้งใจว่าช่วยเขาออกมาจากคุกให้ได้ซึ่งแม่เกสรก็ไม่รอช้าขอเจรจากับขุนภพในทันทีถึงข้อเสนอบางอย่างที่อาจจะทำให้งานมั่นของเขานั้นกลับมาดำเนินการได้ปกติเพราะว่านางเอกต้องการอยากจะรู้จริงๆครับว่าสิ่งที่แม่หญิงการะเกดเขียนมาลงไปในสมุดบันทึกเล่มนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างมีความเป็นไปได้สูงไหมว่านายเมทัศน์นั้นจะรู้วิธีอ่านมันอย่างถูกต้องแน่นอนว่าขุนภพนั้นยอมทำตามข้อเสนอทุกอย่างของแม่เกสรขอเพียงเขารับได้งานมั่นในครั้งนี้กลับคืนมาก็พอนี่ก็เลยเปิดโอกาสให้แม่เกสรนั้นได้สอบปากคำเมทัศน์อย่างละเอียดจนเขาก็เปิดปากเล่าความจริงว่าตัวกระผมนั้นมีชื่อว่าเมทัศน์มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีต่อจากช่วงเวลานี้แต่ถ้าว่าอยู่ๆเมื่อผมได้จับปืนโบราณกระบอกนั้นมันก็ได้ทำให้ผมย้อนเวลากลับมาช่วงเวลานี้แล้วตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาผมก็เลยมาอาศัยอยู่กับนายห้างหันแตรมาตั้งแต่ตอนนั้นโชคดีที่ว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้อยู่นิดหน่อยไต่เต้าไม่นานครับก็ได้เป็นมือขวาของนายห้างจนได้จนผมก็ได้รู้ว่านายห้างหันแตรคนนี้นั้นคือบรรพบุรุษของผมนั่นเองครับซึ่งเมทัศน์ก็บอกว่าเขาพยายามจะชักปืนกระบอกนั้นอยู่หลายครั้งในการจะยิงมันครับเพื่อส่งตัวเองกลับไปยังปัจจุบันแต่ว่ามันไม่เคยทำได้ผลสักทีเพราะว่าสิ่งที่ไม่เคยเหมือนเดิมเลยก็คือสุริยุปราคาครับที่เคยเกิดขึ้นเหมือนกับในตอนนั้นปัญหาคือเขาครับไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เลยจำเป็นต้องพกปืนนี้ติดตัวไว้ตลอดเวลาเพื่อรอวันจะกลับบ้านในอนาคตแม่เกสรก็เลยแนะนำเมทัศน์ว่านายฝรั่งที่ฝึกภาษาเธอครับมีความรู้เรื่องศาสตร์ดวงดาวค่อนข้างเยอะเขาน่าจะสามารถคำนวณวันเกิดสุริยุปราคาได้อย่างแน่นอนซึ่งในความจริงนั้นก็เป็นแบบนี้จริงๆครับนายฝรั่งช่วยบอกวันดวงอาทิตย์ดับให้กับพระเอกนางเอกได้ฟังแต่เขาไม่เห็นด้วยครับกับการล่วงรู้อนาคตจากบันทึกของสมุดของแม่การะเกดที่ตอนแรกนั้นแม่เกสรครับกะว่าจะให้เมทัศน์เป็นคนอ่านให้กับเธอได้ฟังในเมื่อนายฝรั่งไม่เห็นด้วยแบบนี้ครับเขาจึงยึดสมุดเล่มนั้นกลับไปในทันทีก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดมาที่ทางฝั่งของวังหลวงกันบ้างเสด็จในกรมในตอนนี้ครับได้รับเรื่องจากท่านขุนต่างๆว่าเรือกลของฝรั่งได้เดินทางมาถึงที่ใจกลางกรุงเป็นที่เรียบร้อยละโดยมีนายหันแตรเป็นผู้เจรจาซื้อขายกับเรือที่ว่าซึ่งท่านขุนทุกคนก็ต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าต่อให้เรือลำนี้จะแพงมากขนาดไหนถ้าสยามได้ซื้อมันเก็บเอาไว้อาจจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้าในการปกป้องเอกราชของเราก็ได้จากการล่าอาณานิคมครับของพวกฝรั่งแต่เรื่องมันกลับกลายเป็นว่าในวันนี้ครับเสด็จในกรมกลับมีท่าทีจะเปลี่ยนใจไม่ซื้อเรือกลลำนี้แล้วเพราะว่ามันครับราคาแพงจนเกินไปและอีกอย่างพระองค์ไม่เชื่อครับว่าเรือเหล็กลำนี้มันจะขับได้จริงเสด็จเลยออกปากเลยครับว่ายังไงเขาก็จะไม่ซื้อโดยเด็ดขาดถ้าไม่ได้เห็นกับตาว่ามันทำงานได้จริงๆและถ้าถามว่าพระองค์จะไปทอดพระเนตรดูเองกับตาไหม คำตอบเลยก็คือไม่ครับ กูจะอยู่แต่ในกรมแล้วใครจะทำไมบอกได้ว่าคำพูดแบบนี้ มันก็เลยทำให้นายหันแตรนั้นไม่พอใจอย่างแรง ถึงกับออกปากเองเลยครับว่าถ้าสยามไม่ซื้อ เขาจะเอามันไปขายให้กับศัตรูของสยามแทนละกัน งานนี้ขุนภพครับก็เลยได้รับภารกิจครั้งใหม่ ในการสร้างแบบจำลองเรือกลไฟขนาดเล็กขึ้นมา มาล่องในวังครับให้กับเสด็จได้รับชม เพื่อเจรจาให้สองฝ่ายนั้นยังตกลงใจครับว่าจะซื้อขายกันอยู่ จะได้เป็นการรักษามิตรภาพน้ำใจระหว่างทั้งสองฝ่ายเอาไว้ ซึ่งก่อนที่งานใหญ่ของขุนภพจะเริ่มต้นขึ้นมานั้น เมทัศน์ก็ไม่ลืมครับจะสอนเทคนิควิธีการจีบสาวสมัยใหม่ ให้กับพระเอกได้รับฟัง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการระเบิดไลท์ให้รู้ love รวมไปถึงการ take care กระแทกใจ และปิดท้ายครับด้วยเทคนิคการ fade หายให้น้อนนอย สรุปง่ายๆเลยก็คือพระเอกนั้นตามจีบนางเอกแบบไม่พัก ในระหว่างที่ตอนนั้นกำลังสร้างเรือกลให้กับทางเสด็จ ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่แม่เกสรครับกลับเริ่มจะชอบท่านขุนขึ้นมาซะแล้ว จนถึงขั้นที่ว่าขุนภพตัดสินใจจะขอแม่นางเกสรแต่งงานกันอย่างเป็นทางการ พร้อมกับบอกความในใจให้กับนางได้ฟังว่าทั้งหมดที่ผ่านมานั้น ฉันเฝ้าฝันถึงแต่อเจ้ามานานนับสิบปี เราสองคนนั้นคือบุพเพสันนิวาสกันชัดๆแต่นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่ชอบใจเลย เพราะถ้าหากว่าท่านขุนไม่เคยฝันถึงฉัน ไม่เคยถูกคลุมถุงชน และไม่คิดว่าฉันคือบุพเพสันนิวาสด้วย ท่านยังจะรักฉันอยู่จริงๆหรอ แล้วนางเอกก็เดินจากไป จนวันเวลาครับก็ได้ผ่านเลยไป เรือกลจำลองของขุนภพก็ถูกสร้างขึ้นมาจนเสร็จ ให้เสด็จครับได้ทรงทอดพระเนตรให้เห็นกับตา ถึงกลไกการทำงานของมัน แล้วจะได้ตัดสินใจสักทีในการซื้อเรือลำนี้ แต่เรื่องมันกลับกลายเป็นว่าเสด็จครับก็บอกว่าในเมื่อสยามเรามีขุนภพที่เชี่ยวชาญทางด้านจักรกลอยู่แล้วใหญ่เราจำต้องไปซื้อเรือของพวกฝรั่งมังค่าด้วย เสียดายตังเสียเปล่าๆ เรามาสร้างเองกันเลยละกัน ยังไงข้าก็ไม่ซื้อมันโดยเด็ดขาด บอกได้เลยครับว่าช็อตนี้ หันแตรโกรธจัดเป็นอย่างมาก ตกดึกของคืนนั้นครับ ขุนภพได้มีโอกาสได้เห็นการขนส่งกล่องปริศนาอะไรบางอย่าง จากเรือกลของหันแตรครับขึ้นมาบนฝั่งดำเนินการโดยองครักษ์มือขวาของเสด็จนามว่าไอ้หน้ากาก มันก็เลยทำให้ขุนภพครับเกิดความสงสัยขึ้นเป็นอย่างมาก จึงได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับแม่นางเกสรจนเธอนั้นก็เกิดไอเดีย เราไปเปิดดูสมุดบันทึกของแม่การะเกดกันดีไหม จะได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นมันคืออะไร เราจะได้รับมือถูก ซึ่งในตอนนี้สมุดเล่มนั้นครับก็อยู่ในการครอบครองของนายฝรั่งคุณครูของเกสรจนพระนางครับก็ได้เข้ามาเจอกับเมทัศน์ที่จะเข้ามาเอาสมุดนี้เหมือนกัน แล้วทั้งสามคนนี้ก็ตัดสินใจครับจะเปิดอ่านมันด้วยกัน จนได้รู้ว่าเรื่องนี้นั้นนายหันแตรมีเอี่ยวด้วยเต็มๆเพราะดูเหมือนว่าเขาจะทำสัญญาลับๆอะไรบางอย่างกับคนในกรมซะด้วย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับคนในกรมเพิ่งจะปฏิเสธการซื้อขายเรือกลมาแล้วแท้ๆเรื่องนี้มันดูลับนมลมในยังไงบอกไม่ถูก และเหตุการณ์ร้ายที่ว่ากำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว แต่มันจะเป็นวันเดียวกันกับที่เมทัศน์ครับจะต้องเดินทางกลับบ้านซะด้วย เพราะอย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้นั้นก็จะครบสองเดือนของการเกิดสุริยุปราคาแล้ว และเมื่อทั้งหมดแยกย้ายกันแล้วเนี่ยเมทัศน์ก็เลยอาสาครับจะตามสืบเรื่องของนายหันแตให้เอง เพราะว่าเขาคือหัวหน้าของเมทัศน์จนเมทัศน์ก็ได้รู้ว่าหันแตรนั้นมีความผิดปกติเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าเขาในตอนนี้กำลังทำการขนส่งกล่องใส่อาวุธปืนมากมาย เอาเข้ามาเก็บในกรม และถ้าเดากันไม่ผิดครับนายหันแตรกับเสด็จในกรมนั้น น่าจะร่วมกันก่อกบฏเป็นแน่ทว่ายังไม่ทันที่เมทัศน์จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครไอ้หน้ากากครับองครักษ์มือขวาของเสด็จก็มาจับตัวเขาส่งให้กับนายหันแตรนั้นไปจัดการโชคดีที่ว่านายหันแตรมีความผูกพันกับเมทัศน์มากๆเขาช่วยงานที่ห้างมาเป็นอย่างดีโดยตลอดก็เลยฆ่าเมทัศน์ทิ้งไม่ลงเพียงแค่จับเขาครับมาขังไว้ที่ห้องจนกว่าการกบฏครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นโดยเมทัศน์ก็ไม่ลืมจะเตือนหันแตรนะครับว่าอย่าเข้าไปร่วมกับกบฏครั้งนี้จะดีกว่าเพราะว่าผมรู้อนาคตมาไม่งั้นคุณหันแตรอาจจะถูกเนรเทศออกจากสยามก็เป็นได้นะครับแต่จะมีหรอที่หันแตรนั้นจะสนเขาตกลงกับเสด็จเอาไว้แล้วว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้หลังจากเรื่องนี้ได้จบลงไปสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นใจกลางกรุงครับใครก็หยุดมันไม่ได้เพราะในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการเปิดฉากใช้เรือกลยิงปืนใหญ่ใส่กำแพงเมืองของสยามเพื่อจุดชนวนสงครามยังไงก็ถอยหลังกลับไม่ได้แล้วล่ะครับเมทัศน์ในตอนนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากขอแค่นายหันแตรปล่อยเขาก็พอเพราะพรุ่งนี้ครับเขาจะต้องกลับบ้านแล้วโชคดีที่ว่าขุนภพนั้นเข้ามาช่วยเมทัศน์ไว้ได้ทันก็เลยเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างว่าเสด็จในกรมนั้นกำลังจะร่วมมือกันก่อกบฏกับหันแตรเปิดฉากยิงกำแพงเมืองครับด้วยปืนใหญ่ซึ่งในเช้าวันต่อมาเนี่ยแม่เกสรก็ได้มาส่งเมทัศน์ในสถานที่ที่เกิดการข้ามเวลาครั้งแรกของเขาเพื่อรอให้สุริยุปราคาเกิดขึ้นเขาจะได้กลับไปช่วงเวลาที่จากมาแต่แม่เกสรก็บอกกับเมทัศน์ไปว่าจะให้เธอรออยู่ตรงนี้จนถึงตอนนั้นเนี่ยคงจะไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอต้องไปช่วยขุนภพครับในการยุติการกบฏให้ได้ไม่งั้นมหาสงครามของสยามครับได้เกิดขึ้นแน่และเราอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นของพวกวิลาศก็เป็นได้แม่เกสรไม่รอช้าครับได้เดินทางมาหาหันแตรเพื่อขู่ว่าในตอนนี้ฉันรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนะพร้อมกับเมทัศน์ครับที่เข้ามาสมทบกับเกสรอีกแรงหนึ่งโดยความที่ว่าเขาเป็นห่วงนางครับกลัวว่านางเอกจะเป็นอะไรไปเรียกได้ว่าการตัดสินใจมาช่วยในครั้งนี้ของเมทัศน์นั้นเขามีโอกาสสูงมากๆครับที่จะไม่ได้ข้ามเวลากลับไปที่บ้านได้ทันหากว่าสุริยุปราคามันได้เกิดขึ้นทว่าความตั้งใจของเมทัศน์มันก็สูญเปล่าเมื่อไอ้สมุนเอกหน้ากากครับได้นำกำลังพลมาปิดล้อมสองคนนี้เอาไว้เตรียมพาทั้งคู่ครับขึ้นไปสู่เรือกลด้วยกันเพื่อเริ่มต้นการกบฏตามกำหนดการเดิมโดยที่พวกเขาเองก็หารู้ว่าทางฝั่งของคุณภพพระเอกของเราเนี่ยได้แอบขึ้นเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าเขาครับต้องหาจังหวะให้ดีในการเข้าขัดขวางไอ้หน้ากากกับสมุนให้ได้พระเอกครับคอยสังเกตการอยู่นานก็เลยเข้าใจจุดประสงค์ทุกอย่างของการยิงปืนใหญ่ใส่กำแพงเมืองในครั้งนี้คือว่ามันคือการก่อชนวนสงครามระหว่างฝั่งสยามกับทางฝั่งฝรั่งโดยมีนายหันแตรครับเป็นแกนนำการจู่โจมในขณะที่ผู้กุมบังเหียนการโจมตีลับๆนั้นกลับไม่ใช่เขาแต่อย่างใดแต่กลับเป็นตัวสมุนเอกเองต่างหากครับไอ้หน้ากากที่ภายใต้หน้ากากนั้นก็คือฝรั่งอีกคนที่ปลอมตัวมาทำงานในกรมโดยนี่คือแผนการของพวกมันตั้งแต่แรกที่ไม่ต้องการให้นายหันแตรครับขายเรือให้กับเสด็จตั้งแต่อยู่ในกรมละเพื่อสร้างความบาดหมางขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นจนเกิดกลายเป็นการยิงปืนใส่กำแพงเมืองซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วแล้วก็เหตุการณ์ต่อมาเลยก็คือหันแตรครับจะถูกทางสยามควบคุมตัวเอาไว้เพื่อส่งเขาเข้าลานประหารในข้อหากบฏและเมื่อถึงตอนนั้นครับทางฝรั่งจะมีเหตุผลในการยกกองกำลังมาถล่มสยามจนกลายเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษและเมื่อกระสุนปืนใหญ่นัดแรกได้ถูกจุดขึ้นไป คุณภพก็ไม่รอช้าสิครับเอาตัวเองขึ้นไปงัดแท่นปืนใหญ่เปลี่ยนทิศทางของกระสุนได้ทันอย่างหวุดหวิดทว่าเมื่อไอ้หน้ากากได้เห็นพระเอกเข้ามาขวางแบบนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับที่จะต้องไว้ชีวิตเขาอีกต่อไปการต่อสู้ต่างๆนั้นได้เกิดขึ้นมาพระเอกสามารถต่อสู้กับมันได้อย่างสูสีจนสุดท้ายแล้วพระเอกก็แพ้มันอยู่ดีไอ้หน้ากากก็เลยพยายามจะจุดกระสุนปืนใหญ่อีกรอบหนึ่งทว่าในรอบนี้แม่เกสรครับก็เลยพยายามจะเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยการจัดการเคว้งมือถือของเมทัศน์ครับอัดใส่แขนของไอ้หน้ากากจนไม้ขีดจุดไฟครับก็ได้หล่นพื้นไปนี่ก็เลยทำให้ไอ้หน้ากากโกรธนางเอกเป็นอย่างมากเขาหยิบปืนขึ้นมาเตรียมพร้อมจะใส่กระสุนแล้วยิงอัดเข้าไปที่ร่างกายของนางเอกให้ได้ในขณะที่แม่เกสรเองครับก็หยิบปืนของเมทัศน์ขึ้นมาเช่นกันซึ่งมันก็ช่างประจวบเหมาะกับสุริยุปราคาที่เพิ่งเกิดขึ้นปืนกระบอกนั้นครับมันก็เรืองแสงสีทองขึ้นมาพร้อมกับเมทัศน์ครับที่ตะโกนเตือนนางเอกไปว่าห้ามยิงมันโดยเด็ดขาดไม่งั้นท่านอาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกตลอดกาลโชคไม่ดีที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไอ้หน้ากากครับมันใส่กระสุนปืนจนเกือบจะเสร็จแล้วคือต้องบอกก่อนนะครับว่ากระสุนปืนของสมัยก่อนนั้นมันไม่ค่อยจะเหมือนกับสมัยนี้สักเท่าไหร่การจะยิงปืนได้ในแต่ละนัดจะต้องบรรจงใส่กระสุนเข้าไปในกระบอกจนเต็มซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานพอสมควรประเด็นเลยก็คือครับปืนศักดิ์สิทธิ์ของเมทัศน์นั้นไม่ต้องการการเติมกระสุนเพราะเมื่อไหร่ที่เกิดสุริยุปราคาขึ้นมามันจะมีกระสุนนัดหนึ่งอยู่ในนั้นเสมอครับขอเพียงแค่เธอเหนี่ยวไกเท่านั้นทุกอย่างก็จบแล้วจู่ๆคุณภพครับก็เข้ามาประกบตัวของนางเอกพร้อมกับบอกเธอว่าหากโชคชะตาจะส่งอเจ้าไปที่ใดฉันจะขอติดตามอเจ้าไปทุกที่แล้วก็ปั้งครับกระสุนปืนศักดิ์สิทธิ์นัดนั้นได้ปลิวทะลุไหล่ของไอ้หน้ากากครับจนล่วงสลบไปนอนกองกับพื้นพร้อมกับพระนางครับที่กระเด็นตกเรือไปไม่ทราบชะตากรรมเมทัศน์ในตอนนั้นพยายามจะตะโกนทั้งคู่จากใต้ท้องเรือจนได้เห็นว่าคุณภพครับได้พาตัวเกสรขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จปัญหาในตอนนี้เลยก็คือคุณแม่เกสรครับเธอไม่หายใจอีกต่อไปแล้วซึ่งเมทัศน์ที่พอจะมีความรู้แพทย์ยุคใหม่อยู่บ้างเนี่ยก็เลยบอกวิธีถึงการ ซี พี อาร์ ครับมันคือการช่วยชีวิตแบบการปั๊มหัวใจตามด้วยการเป่าลมเข้าปากแน่นอนว่าคุณภพนั้นไม่ยอมปล่อยหน้าที่เป่าลมเป็นของชายอื่นอย่างแน่นอนจนแม่เกสรครับก็ฟื้นมาจากความตายได้สำเร็จพร้อมกับนึกเสียดายที่ว่าปืนศักดิ์สิทธิ์กระบอกนั้นได้จมน้ำหายไปตลอดกาลละซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวร้ายทุกคนครับก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของสยามทั้งหมดเสด็จในกรมครับก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าตัวเขานั้นไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกฝรั่งแต่อย่างใดเพียงแต่พวกมันครับใช้ชื่อของพระองค์อ้างในการก่อกบฏส่วนนายหันแตรก็ถูกเนรเทศออกจากสยามในทันทีนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าห้างของหันแตรครับเขาได้ตัดสินใจยกมันทั้งหมดให้กับเมทัศน์พร้อมกับปืนศักดิ์สิทธิ์กระบอกหนึ่งที่อยู่ในกล่องครับที่ดูแสนจะคุ้นตาเอามากๆเลยและพอเมทัศน์ลองเอามันมาคิดดีๆแล้วก็ได้พบว่ามันเป็นกล่องเดียวกันครับกับตอนที่เขาเจอในปัจจุบันนี่นะและก็ได้พบว่าคนที่อยู่ในรูปนั้นไม่ใช่บรรพบุรุษของเขาแต่อย่างใดแต่กลับเป็นตัวของเมทัศน์เองมาโดยตลอดที่ถ่ายเคียงคู่กับยายแก่คนหนึ่งที่เมทัศน์คิดว่าต้องเป็นอาเพยไม่มีผิดแน่ๆส่วนทางฝั่งเกสรในตอนนี้ครับนางได้ตัดสินใจจะไม่อ่านบันทึกของแม่การะเกดอีกต่อไปละแต่จะเลือกเขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตของตัวเองใหม่ขึ้นมาทั้งหมดพร้อมกับจะเริ่มต้นใหม่ไปกับคนรักของเธออย่างคุณภพพระเอกของเราไปจบจนวาระสุดท้ายของทั้งคู่นั้นจะมาถึง แล้วเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ช้าก่อนครับ ใครที่กำลังจะปิดคลิปนี้นั้น ใจเย็นลงก่อน เพราะว่าหนังเรื่องนี้มีหนึ่ง end credit ที่สำคัญด้วยกันที่เพื่อนห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ เพราะมันจะมีผลต่อจักรวาลของบุพเพสันนิวาสเป็นอย่างมากสำหรับใครที่รอฟัง end credit จากพวกเรา และยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ รบกวนเพื่อนคนละหนึ่งวินาทีกดมันให้กับพวกเราหน่อย มันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรามากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยแหละครับ แล้วก็อย่าลืม YouTube Premium ของแอดมินด้วยเด้อ แค่เดือนละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ ลองมาสมัครทดลองใช้กันได้ครับ ราคาไม่แพงเลย สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่า Line แอดบนมุมหน้าจอเลย และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ย เราไปฟัง end credit กันต่อดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาหลังจากความวุ่นวายต่างๆ ได้จบลงไป คุณอาสุนทรภู่ครับได้ชวนขุนภพพระเอกของเรา เอากล่องที่เก็บของวิเศษต่างๆ รวมไปถึงบทสวดมนต์กฤษณกาลี มาฝังอยู่ใต้ดินครับ เพื่อหวังว่าในอนาคตจะได้ไม่มีใครมาใช้สิ่งของอันตรายพวกนี้อีกตลอดกาล อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นการปิดผนึกกล่องอะไรแบบนี้เลยครับ แต่พวกเขาก็ไม่ทันคิดว่าในโลกอนาคตนั้น การขุดดินขุดอะไรแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นแทบตลอดเวลา เกิดเป็นการค้นพบครั้งใหม่ๆครับ และภาพก็ได้ตัดกลับมายังปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตอนนั้นครับชาวสวนกลุ่มหนึ่งกำลังทำการขุดสวนตามปกติ ก็ได้เจอเข้ากับกล่องปริศนา แน่นอนสิครับว่าคนงานไม่รอช้า เอาเรื่องนี้มารายงานให้กับพุทธตาลครับ หัวหน้าของพวกเขาได้ฟังว่าพวกเขาเจอสมบัติอะไรบางอย่างอยู่ใต้ดิน ซึ่งพุทธตาลคนนี้นั้นก็มีหน้าตาละไม้คล้ายกับแม่เกสร แล้วก็แม่การะเกดไม่มีผิด ดูเหมือนว่าจักรยานการย้อนเวลาของบุพเพสันนิวาสครับ จะยังไม่จบลงง่ายๆแล้วสิ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าพุทธตาลคนนี้คือใคร อย่าลืมไปฟังวิเคราะห์กันท้ายคลิปด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวทุกอย่างครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้จริงๆ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในบุพเพสันนิวาสภาคสองได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของแม่พุทธตาลอย่างแน่นอน และหลายคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสในภาคแรกมาแล้วบ้าง ก็ต้องเกิดคำถามเหมือนกับผมอย่างแน่นอนสิครับ ว่าเธอคนนี้คือใครกันแน่ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปในภาคที่หนึ่งครับ นางเอกของเราในตอนนั้นมีชื่อว่าเกศสุราง เธอตายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วดวงจิตของนางก็ได้ย้อนอดีตกลับมาเพื่อเข้าสิงร่างแม่หญิงการะเกดที่วิญญาณของนางในตอนนั้นเป็นคนชั่วร้าย ตกนรกหมกไหม้ไปแล้ว คำถามที่เกิดขึ้นมาเลยก็คือ อ้าว ในเมื่อเกศสุรางตายไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพุทธตาลที่หน้าเหมือนกับเธอเปียบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เธอมาจากไหนกันแน่ จะบอกว่าเกศสุรางกลับชาติมาเกิดก็ดูไม่ make sense เพราะเพิ่งตายไปเพียงแค่ สี่ ปี โตเร็วไปเป้าวะ ทว่าความจริงของเรื่องนี้นั้น ผมจะเฉลยให้ฟังเลยก็คือ พุทธตาลครับคือแม่หญิงการะเกดตัวจริง ที่หลังจากนางได้ตกนรกหมกไหมในนรกมาแล้วเนี่ย ก็ได้กลับชาติมาเกิดครับ กลายเป็นพุทธตาลอีกครั้ง และเติบโตเคียงข้างกับเกศสุรางในปัจจุบันมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าทั้งสองคนนี้ครับเป็นญาติห่างๆซึ่งกันและกัน และมีหน้าตาเหมือนกันทุกประการครับ ทีนี้ประเด็นมันก็เกิดขึ้นสิ เมื่อพุทธตาลกำลังจะเข้าไปสัมผัสกับคัมภีร์กฤษณกาลีอีกครั้ง ต้นตอของการข้ามเวลาครั้งแรกของเกศสุราง บอกเลยว่าการสัมผัสมันครั้งนี้ของเธอครับ มันจะเป็นการส่งเธอไปยังอดีตอีกครั้งเป็นแน่ คำถามเลยก็คือยุคไหนครับ เราคนดูก็คงจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับ ในบุพเพสันนิวาสในภาคต่อไป ภาคที่ สาม กันแล้ว ในชื่อเรื่องใหม่ครับพรหมลิขิตนั่นเองนำแสดงโดยเบลล่ากับโป๊ปเหมือนเช่นเคยครับที่เตรียมจะลงจอละครเร็วๆนี้ด้วยติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดแหละครับเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วเอาล่ะครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ยังคงไม่สายท่านเพื่อนจะกลับไปที่โรงภาพยนตร์เพื่อดูเรื่องนี้กันอีกรอบบอกได้เลยครับว่ามันสนุกมากจริงๆถูกจริตแอดมินแบบสุดๆรับประกันความฮาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปเนื้อเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสรุปเนื้อเรื่องหนังใหม่ๆแบบนี้ออกมาอีกเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ